ทุกคนวันนี้เรามาเล่นเกมนี้กัน เกมนี้นะ Friday Night Funkin' นะ แล้วก็เลย คำเตือนคลิปนี้มีความ หยาบคายนะคะใครที่ดู คำหยาบมากๆก็เลยไม่ต้องมาดูนะ โอเค เออเอะเอะไอเหี้ย ฟิชแล้วกัน ปลาเหรอวะ ประยุทธ์เหรอ โอ้ ปีปอตาย อาวิโยเลิฟ ตัดตัดฮะรูตูดเหรอ ก็เฟรนเราเป็นหมอเหรอ ปลาปองปลากระป๋องเหรอ โอ้ยเย็ดแม่บึกลุกกัด ไอ้เย็ดแม่ ปลาปอง Yes! Yes, baby! Holy shit, what the fucking gas! แล้วเราก็ไปเล่นใหม่ Fuck! โฆษณามึง เดี๋ยวกูจะเลิกหลอนๆกูเนี่ยแล้วกูเป็นโดตก โจ กดทำเพื่ออะไรวะ This เราสปุกกี้กันนะครับ มาเลย ถ้ามันมีแต่เลมอนเดมอน ตื้อ ตื้อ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 อีไอไออือได้อืออี กดได้ทันเหรอ โอ้ยลืมกดไอสัตว์ เฮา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  เฮาเฮามาเฮา เฮามาเฮาเหรอ มาอึดอัดอึดอัดอะมืออึดอัด โอเคมันเริ่มยากแล้ว โอ้โห อือหือถามว่าคำตอบคืออะไรรู้ไหมยาก รีเพย์ต่อชอบ สัตว์ ขอบคุณ ว้าวโซอยากเล่นมากแต่ไม่เล่นหรอก ตื้อตื้อตื้อล้อเล่นล้อเล่นไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ